ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 16 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรแนวแตก เอฟ-16 นั้นถล่ม BM21 ครับพร้อมกับกองทัพภาคที่ 2 นั้นสาดปืนใหญ่ไล่เนิน 350 ตลอดแนวเทือกเขาพนมดงรักซึ่งก็ยังมีอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับกับแนวชายแดนจังหวัดตราดที่กองทัพเรือยิงตรงจากทะเลอ่าวไทยนะครับเพื่อจู่โจมบ้านสามหลังและไล่เขมรเนี่ยถอยร่นกลับไปในพื้นที่ของตัวเองพร้อมกับยังมีส่วนของกองทัพภาคที่ 1ครับตอนนี้หนองจานยังคงระอุดูเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอัปเดตเกี่ยวกับเนิน 350 ด้วยติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนซึ่งผมเองก็จะไล่เรียงตั้งแต่กองทัพภาคที่ 2 ก็เป็นการเข้าสู่วันที่ 9 แล้วที่ฐานในเราเดินหน้ายึดคืนพื้นที่จากฝั่งของเขมรซึ่งปัจจุบันตอนนี้แนวหน้าก็ยังคงระอุรบกันอย่างดุเดือดโดยสถานการณ์ล่าสุดนะครับในบริเวณพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นั้นเรียกว่าปะทะกันอย่างหนักหน่วงครับมีเสียงปืนใหญ่ปืนคอปืนปรส ดังสะเทือนไกลหลายสิบกิโลเมตรทั้งศรีคอนภูมิจอมพระเขวาเสียงมันชัดเจนมากนะครับแล้ววันนี้ช่องจอมเนี่ยคือมันดุเดือดเพราะเนื่องจากเขมรมีการเสริมกำลังมาถึง300นายฝ่ายเราเองเนี่ยก็จะตีผลักเขมรให้ลงไปดินแดนต่ำซึ่งก็ต้องเป็นจุดที่ต้องอยู่ตรงนั้นพยายามตีไล่ตามแนวเทือกเขาพนมดงรักจรดปราสาทตาเหมือนทุมเลยแล้วยังมีบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับที่ยังคงดังสนั่นแบบหวั่นไหวซึ่งฝั่งเขมรมีการระดมยิง BM21 และก็ปืนใหญ่เนี่ยกระหน่ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเนิน 350 และก็ตาเหมือนทมยังมีอีกจุดหนึ่งครับที่ถึงแม้ว่าเราจะยึดตัวปราสาทตาควายเอาไว้ได้เนี่ยแต่รายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดนะครับปราสาทตาควายก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาที่มีการเคลื่อนกำลังพลเข้ามาพร้อมกับอาวุธหนักจำนวนมากและก็ยาวเหยียดเลยครับโดยเราสามารถตรวจการทั้งรถบรรทุกกำลังพลรถยิงปืนใหญ่และก็จรวด BM21 เคลื่อนเข้ามาใกล้กับแนวชายแดนบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายตลอดทั้งคืนเลยซึ่งก็คาดว่าจะมีแผนระดมยิงแบบปรูพรมที่จะทำให้ด่านในเราครับอยู่ไม่ได้กับพื้นที่ตรงนั้นซึ่งฝ่ายในเราเนี่ยก็มีการตอบโต้อย่างเข้มข้นหนาแน่นเหมือนกันแล้วประกอบกับอย่างที่ผมบอกเลยครับเขมรมีการระดมยิงปืนกลและก็ BM มาอย่างหนาแน่นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าของวันเลยเพราะฝ่ายในเราเนี่ยเมื่อวานนี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับเราสามารถยึดตัวปราสาทตาควายเอามาไว้ได้และก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นพร้อมกับเร่งทำการเสริมความมั่นคงแบบด่วนๆแต่ก็ยังมีอีกข้อสังเกตหนึ่งกับบริเวณปราสาทตาควายครับที่กองทัพภาคที่ 2ออกมาบอกว่าทุกครั้งที่เขมรมีการยิง BM21 เข้ามาเนี่ยจะมีโดรน FPV ครับบินติดตามเข้ามาหลายลำเลยมันเป็นเหมือนแสดงถึงการประสานงานโดรนอย่างเป็นระบบที่เขมรรู้สึกว่าจะใช้วิธีการนี้กับฝั่งเราแต่เราเองครับก็มีแนวทางถึงการยึดเนิน350เอาไว้ให้ได้แล้วตอนนี้รายงานอัปเดตล่าสุดนะครับเขมรก็ รู้สึกว่ากำลังถอยร่นบริเวณเนิน 350 ครับซึ่งเรากำลังไล่ตามลงหน้าผาอาจจะได้รับข่าวดีก็ได้นี่ก็เป็นการอัปเดตแบบเรียลไทม์ล่าสุดในสถานการณ์พื้นที่กองทัพภาคที่ 2 นะครับแต่เดี๋ยวเรามาอัปเดตเป็นพื้นที่กันบ้างนะครับที่มีรายงานอย่างเป็นทางการกับกองทัพภาคที่ 2 เองก็มีการสรุปออกมาแล้วครับกับภาพรวมเมื่อคืนนี้ไล่เรียงมาตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีครับแนวรบช่องบกสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ปกติอยู่ตลอดทั้งวันมีเพียงการพบโดรนของฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะในช่วงเย็นและก็ค่ำนะครับซึ่งฝ่ายเราก็ใช้การลาดตระเวนทางอากาศและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดซึ่งไม่พบการปะทะขนาดใหญ่ครับส่วนแนวรบช่องอันม้าในจังหวัดอุบลนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการรบเข้มข้นอีกหนึ่งจุดฝ่ายเราเนี่ยเปิดปฏิบัติการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเข้าตีแล้วก็เคลียร์เป้าหมายก็มีการปะทะกันแบบดุเดือดเหมือนกันนะครับทั้งปืนเล็กปืนยาวปืนคอแต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถควบคุมที่หมายได้สำเร็จตามแผนและก็วางกำลังเสริมความมั่นคงอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็มีเพิ่มเติมว่าในส่วนของพื้นที่ช่องอานม้านะครับกองทัพไทยเราสามารถยึดคืนจากเขมรได้แล้วทุกจุดย้ำอีกครั้งว่าทุกจุดแต่ก็ยังห้ามประชาชนครับเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาดเพราะต้องรอคีนนิ่งและก็ยังคงตึงกำลังเอาไว้อยู่ยังต้องเฝ้าระวังกับการยิง BM ของเขมรครับที่ยิงมาแบบมั่วๆอาจจะไม่ปลอดภัยในตอนนี้ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับติดชายแดนเขมรก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษนั้นตอนนี้รายงานล่าสุดครับแนวรบพื้นที่ซัมแต่โดนตวนภูปีสัตตโสมและพนมประสิทธิโสและก็ช่องตาเท่านั้นมีรายงานจากกองทัพภาคที่ 2ครับว่าฝ่ายกัมพูชาอนุมัติให้ยิง RM70 โดยเป้าหมายก็คือผามออีแดงห้วยตามาเรียและก็ภูมะเขือก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ไม่ได้ซึ่งฝ่ายเราครับในพื้นที่ซัมแต่นะก็ได้ทำลายโรงจอดรถของเขมร12 คันครับบริเวณแยกสวายจรุมทำให้ไฟลุกไหม้และก็มีเสียงระเบิดดังหลายครั้งส่วนอีกจุดหนึ่งครับแนวรบพื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเรียตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการปะทะกันเป็นระยะด้วยปืนเล็กแบบประปรายและก็ยังมีแนวรบภูมะเขือโดนเอาไทยเราสามารถทำลายเสาสัญญาณของเขมรและยังคงมีการปะทะกันด้วยปืนเล็กยาวประปรายซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยใช้ปืนใหญ่ยิงต่อต้านฝ่ายกัมพูชาเป็นห่วงๆและก็เมื่อคืนนี้ครับในพื้นที่ภูมะเขือนั้นตรวจพบโดรนจำนวนมากบินแบบหลายพื้นที่เลยซึ่งก็เป็นการลาดตระเวนและกดดันทางอากาศส่วนแนวรบช่องสงามครับตอนนี้ไม่มีการสู้รบแต่สถานการณ์ก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่อันนี้ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับจังหวัดสุรินทร์ครับแนวรบพื้นที่ช่องจอมช่องเปลือช่องระดีอย่างที่ผมบอกเลยคือยังดุเดือดแบบเสริมความมั่นคงกันเยอะมากนะครับเขมรก็เสริมเราก็เสริมแต่เราก็มีการประเมินการว่าฝ่ายเขมรนั้นได้รับความเสียหายสูงมากกว่าไทยเราอีกจุดหนึ่งครับเป็นแนวรบพื้นที่คณาครับฝ่ายไทยเราเนี่ยก็สามารถทำการยึดที่หมายและก็ควบคุมพื้นที่พร้อมทั้งทำการเสริมความมั่นคงได้แล้วส่วนแนวรบตาควายฝั่งเขมรก็ยังมีการยิงปืนกลและศาสตร์ BM21 เนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็หนาแน่นอย่างที่ผมบอกไปอีกจุดหนึ่งครับแนวรบช่องกลางของจังหวัดสุรินทร์นั้นทั้งสองฝ่ายครับไทยและก็เขมรมีการยิงปืนใหญ่เป็นห่วงๆนะครับโดยมีกระสุน BM21 เนี่ยตกในพื้นที่ช่องกลางและก็พื้นที่2 255 นอกจากนี้เขมรยังมีการยิง BM ครับขึ้นมาจากด้านทิศใต้ของช่องกลาง ลงในพื้นที่ช่องสเม็ดและก็ปราสาทตาเมือน อีกจุดหนึ่งก็เป็นตาเมือนทมนะครับช่วงเช้ามืดเนี่ยตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรครับมีการใช้อาวุธยิงวิถีโค้งใส่ฝ่ายไทยเราซึ่งเราเนี่ยก็ตอบโต้ไปเหมือนกันจนเขมรนั้นมีการหยุดยิงในพื้นที่ตาเมือนทมนะครับแล้วก็ชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้แนวรบช่องสายตะกูนั้นมีการตอบโต้กันด้วยปืนคอปืนเล็กยาวประปรายและก็ปืนใหญ่เป็นระยะแต่ว่าหนาแน่นนะครับซึ่งก็มีการสรุปผลการปฏิบัติออกมาของกองทัพภาคที่ 2 ครับบอกว่าฝ่ายเราสามารถควบคุมพื้นที่เป้าหมายสำคัญได้หลายจุดและก็ลดขีดความสามารถในการสั่งการรวมถึงการยิงของฝ่ายเขมรได้อย่างมีนัยสำคัญแล้วขวัญกำลังพลของไทยเราครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าต้องเฝ้าระวังภัยจากโดรนและการยิงระยะไกลอย่างต่อเนื่องของเขมรกับ BM21 และก็ RM70 นี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาของโซนพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับตอนนี้ต้องจับตาเลยเพราะกัมพูชาเนี่ยออกอาการครับเริ่มตุนเสบียงกระสุนอยู่ในที่ตั้งถอยร่นไปตั้งหลักปูพรมยิง BM21 เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ที่เราประจำการอย่างต่อเนื่องเอาล่ะมาตามต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับในโซนของกองทัพภาคที่1ตอนนี้รายงานล่าสุดออกมาครับหนองจานเนี่ยก็ปะทุหนักตั้งแต่เช้าเริ่มมีเสียงดังเริ่มมีการปะทะอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบ้านหนองจานกับบ้านคลองแผงครับที่เขมรบอกว่าฉันอยู่ไม่ได้ไทยก็ต้องอยู่ไม่ได้มีการแบบยิงสวนกันด้วยลูกยาวแบบยับเยินเลยโดยฝั่งเขมรครับมีการงัด BM เนี่ยมาตีโต้เราแบบเป็นระยะโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานนะครับดุเดือดหนักกว่าทุกจุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ไทยเราก็ต้องการเข้ายึดพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จแต่เขมรก็ยังไม่เราเข้าพื้นที่ครับสาดฝน BM21 เนี่ยลงมาอย่างหนักหน่วงส่วนสถานการณ์สู้รบในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้เขมรก็ยังมีความตั้งใจที่จะตีบุกยึดครองจากไทยเราหลังจากที่เรายึดได้ตั้งแต่วันแรกของการปะทะกันโดยฝ่ายกัมพูชาครับมีการยิงตอบโต้ด้วยจรวด BM21 เนี่ยหวังจะยึดพื้นที่เอาคืนให้ได้และนอกจากนี้บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยานะครับฐานไทยเราก็อยู่ระหว่างการเข้ายึดครองพื้นที่ซึ่งมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเนี่ยเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศในตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่โล่งแจ้งมันก็เลยอันตรายกับการยึดพื้นที่ของไทยเรามากๆอันนี้ในส่วนของกองทัพภาคที่1ครับก็ยังดุเดือดเช่นเดียวกันไม่มีหยุดข้ามฟากมาอีกโซนหนึ่งกันบ้างครับมาพูดถึงโซนจังหวัดตราดขณะนี้แนวรบตราดครับปะทะกันอย่างหนักหน่วงซึ่งกำลังพลทหารเรือเนี่ยผนึกกำลังกับนาวิกโยธินและซันโวปืนใหญ่จากอ่าวไทยของเรือรบเรานะครับโจมตีใส่ตำแหน่งกัมพูชาดังสะเทือนไกลหลายกิโลเมตรในบริเวณพื้นที่บ้านสามหลังประกอบกับตอนนี้นะครับกองทัพอากาศเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าได้ขึ้นบินโจมตีอาวุธของเขมรครับโดยเฉพาะ BM21 เนี่ยจำนวนมากแต่ว่ายังไม่สามารถระบุว่าได้กี่คันแต่ที่แน่ๆเนี่ยคลังอาวุธเอ่ยกระสุนกัมพูชาเอ่ย BM21 เอ่ยเนี่ยโดนไทยเราทำลายไปแบบเสร็จสับเรียกว่ายับเยินเหมือนกันความคืบหน้าตอนนี้นะครับเป็นไปตามลำดับนะทุกอย่างเป็นไปตามแผนโดยเป็นการเปิดเผยของกลาโหมไทยเราเองนะครับและยืนยันว่าการรบเนี่ยไม่ยืดเยื้อขอเวลาอีกไม่นานโดยเฉพาะเนิน350ครับรายงานออกมาว่า เอฟ-16 ของไทยเราก็ทิ้งไข่ ทะลวงอุโมงค์ของเขมรเป็นที่เรียบร้อยนะครับทหารพรานก็ใกล้ที่จะปิดจ็อบแล้วกับเนิน350ก็ต้องรอข่าวดีกันณเวลานี้ และนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับเขมรก็มีการประกาศพื้นที่สีแดงไป 6 จังหวัด ได้แก่เกาะกงโพธิสัตว์พระตะบองบันเตยเมนเจยอุดรมีชัยพระวิหาร และก็ยังไม่เชื่อว่าเราสามารถเข้ายึดตัวปราสาทตาควายเอาไว้ได้ บอกว่าเป็น fake news อยู่นั่นนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรแล้ว เรายึดได้ก็คือยึดได้ คงต้องรอตามกันต่อกับเนิน350นะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย